เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผม เจ้า Z300 ABS นะครับผม ปี 2016 นะครับผม สภาพหล่อๆนะครับ ท่ออาคานะครับ นุ่มๆครับ มีการลอยถังนะครับผม กระจกปลายแฮนด์นะครับผม มือคลัตช์มือเบรกนะครับ ปั๊มบนแต่งนะครับผม มีที่ใส่โทรศัพท์นะครับ มีท้ายสั้นนะครับผม รวมๆสวยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรอยสติ๊กเกาะสติ๊กเกอร์ปกตินะครับผม สภาพหล่อๆครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 36,000 นะครับผม สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับผม หล่อๆนะครับผม ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจร้านออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 79,000 นะครับผม เอกสารครบพร้อมชุดโอนนะครับผม สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม จำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองซื้อขายนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม รวมๆสวยครับ รูปเดี๋ยวลงแจ้งไว้ที่เพจเลยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ